สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เป็นอีกหนึ่งดราม่าที่มีคนขอเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับเรื่องราวของคุณเมย์พรีมายา หลังจากที่คุณออมสุชาได้มีการไปออกรายการโหนกระแส ประเด็นเรื่องการฮุบกิจการค่ะ คุณเมย์ก็ได้มีการออกมาตั้งโพสต์ พูดถึงเรื่องราวของตัวเองที่ถูกคนที่ไว้ใจฮุบกิจการไปเช่นกัน แถมยังบอกใบ้อีกด้วยว่าคนที่ฮุบกิจการของเธอไปเนี่ยไม่ใช่ใคร แต่เป็นหมอกลางคุณหมอที่เป็นอินฟูใน TikTok มี เอฟ ซี กว่าล้นประเทศ ก่อนที่ทางฝั่งของคุณหมอเนี่ยจะออกมาสวนกับทางคุณเมย์นะคะ ว่าสิ่งที่คุณเมย์พูดไม่เป็นความจริง ทางคุณเมย์ก็เลยได้มีการชี้แจงกลับไปค่ะ ก็โยนกันไปโยนกันมา แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเราก็ไปฟังทั้งหมดในแฮชแท็กพรีมายาค่ะ ฟิกเกอร์เหล่าคนดังจาก TOYLAXY มาแล้วค่ะ กล่องสุ่มนาย Arm สี่แบบพร้อมตัว secret ได้ตัวกระทรวงเวทมนต์ฟิกเกอร์จากลุงไนท์ จี จี Spotted มาใน concept นิทานก่อนนอน สุดท้ายฟิกเกอร์ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีตัวนี้เท่มากเปลี่ยนเสื้อได้ด้วย ใครสนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่เว็บ TOYLAXY และอย่าลืมใส่โค้ด NailName เพื่อส่งฟรีนะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวละครกันก่อนนะคะ คุณเมย์พรีมายาค่ะ คุณเมย์เนี่ยไม่ได้ชื่อจริงว่าพรีมายานะ พรีมายาเป็นชื่อแบรนด์อาหารเสริมของคุณเมย์ คุณเมย์เป็นลูกชาวสวนในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ครอบครัวยากจนต้องช่วยทำงานตั้งแต่เด็ก ตอนอยู่โรงเรียนได้เป็นดาวโรงเรียน ตอนอยู่คณะได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ ก็กลายเป็นเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามมากมายค่ะ คุณเมย์ก็ใช้ช่องทางนี้ในการไลฟ์ขายของต่างๆ ต่อมาก็มีการเข้ามาจับธุรกิจเครื่องสำอางมากมายเกี่ยวกับความสวยความงาม รวมถึงมีคลินิกเสริมความงามชื่อว่าพรีมายาคลินิกด้วยค่ะ ก่อนที่จะมาดังมากๆตอนทำแบรนด์อาหารเสริมชื่อพรีมายานะคะ ที่สร้างรายได้หลากหลายล้าน แล้วก็ช่วงปี หกหก เนี่ย เธอถูกจับเนื่องจากความผิดฐานทุจริต โดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จากการโฆษณาว่าลงทุนเพียง หกพัน จะได้กำไร สิบห้า ล้านบาทภายในเวลา สาม เดือน จนหลายคนตั้งคำถามว่านี่มันคือแชร์ลูกโซ่บอ แต่คุณเมย์ปฏิเสธทุกข้อหานะคะ แล้วก็บทสรุปคดีเรายังหาไม่ได้เป็นที่แน่ชัดนะ ต่อมาค่ะ มากันเป็นคู่หมอกลางกับหมอต่อ หมอทั้งสองเนี่ยเป็นหมอที่เป็นอินฟูใน TikTok นะคะ ก็แต่ละคนก็มี เอฟ ซี เยอะแยะเต็มไปหมด ทั้งสองก็ทำคอนเทนต์เรื่องสุขภาพเรื่องความสวยความงามค่ะ แล้วทั้งคู่ก็เป็นคู่จิ้นกันด้วยนะ ตอนนี้ทั้งสองคนเป็นหุ้นส่วนในคลินิกเสริมความงามชื่อ Dermatige Aesthetics ค่ะ แล้วเรื่องราวดราม่าครั้งนี้มันเป็นยังไง เรื่องมันเริ่มในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ค่ะ หนึ่งวันหลังจากที่คุณออมสุชาไปออกรายการโหนกระแสเรื่องของการฮุบกิจการ คุณเมย์เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ status ใน Facebook ของตัวเองนะคะ ใจความโดยสรุปคือ เมย์เคยเจอปัญหาใหญ่ในชีวิตที่ส่งผลกระทบกับธุรกิจ จนเมย์ต้องยอมถอนตัวออกมาจากหุ้นบริษัทที่ถืออยู่ โดยฝากหุ้นไว้ให้คนอื่นเพื่อให้ดำเนินกิจการต่อไปได้ ในตอนนั้นเมย์ไม่คิดแม้แต่วินาทีเดียวว่าจะมีใครกล้าหักหลัง เพราะคนที่เมย์ฝากหุ้นไว้ด้วยไม่ใช่ใครอื่น แต่คือเพื่อนพี่และหุ้นส่วนที่ร่วมก่อตั้งด้วยกันมา ไม่คิดเลยว่าจะถูกฮุบธุรกิจ จากที่เราสร้างด้วยกันมาตั้งแต่ศูนย์ ตอนนี้ธุรกิจยังดำเนินต่อไปด้วยดี เมย์ support ทุกอย่างเหมือนเดิม เพียงแต่ถูกบอกให้เงียบไม่ออกหน้า จนกระทั่งถึงวันที่เมย์กลับมาถือหุ้นเหมือนเดิม กลับถูกยื่นเงื่อนไขมากมายใส่หน้า เหมือนถูกตบหน้าให้ตื่นจากฝันในทันที สิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจริง บริษัทที่เมย์สร้างมากับมือ รายได้มหาศาลที่จะเป็นหลักประกันในชีวิตและครอบครัวถูกฮุบไปโดยคนที่เรียกว่าเพื่อน ทุกวันนี้พวกเขายังใช้ชีวิตกันอย่างสบาย ร่ำรวยมีชื่อเสียงในสังคมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่เมย์ต้องจมอยู่กับบาดแผลทุกวัน ไม่ใช่แค่เสียใจ แต่เหมือนถูกพรากชีวิตที่ลงทุนลงแรงแรงกายแรงใจและชื่อเสียงไปหมด เจ็บจนไม่กล้าไว้ใจใครอีก นี่คือสิ่งที่เมย์สมควรเจอจริงๆหรอ จากเรื่องราวที่มันคล้ายเคสของคุณออมสุชา มันก็ทำให้ต่อมเผือกของคนไทยหลายคนอยากรู้ว่าเออ มันเกิดอะไรขึ้นต่อ หุ้นส่วนของคุณเมย์คือใคร เป็นคนมีชื่อเสียงด้วยนี่ ซึ่งต่อมานะคะ น้องชายของคุณเมย์ก็ได้มีการพิมพ์บอกใบ้ไว้ในโพสต์นี้ค่ะ บอกว่าไม่ซ้ายไม่ขวา ซึ่งมันก็ทำให้หลายคนเข้าใจทันทีค่ะว่าหมายถึงหมอกลาง อินฟูคนดังจาก TikTok ที่ตอนนี้ทำคลินิก Dermatige Aesthetics อยู่นั่นเองนะจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณเมย์อธิบายเพิ่มว่าจริงๆแล้วพรีมายาคลินิกกับ Dermatige Aesthetics เป็นคลินิกเดียวกัน เป็นบริษัทที่คุณเมย์ก่อตั้งเหมือนกัน แค่มีการ rebrand เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาด ก็คือตอนนั้นคุณเมย์ติดคดีนั่นแหละ แต่ภายในเนี่ยยังเป็นบริษัทเดิม หลังจากเกิดคดีขึ้นคุณเมย์ฝากหุ้นไว้กับหุ้นส่วนคนอื่นๆ ตามคำขอของหุ้นส่วนเพื่อความสบายใจและผลประโยชน์ของบริษัท หลังจาก rebrand มา คุณเมย์ในฐานะผู้ถือหุ้นได้พยายามขอตรวจสอบเอกสารทางบัญชี แต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือ เมื่อเมย์แจ้งความประสงค์ขอเข้าถือหุ้นตามเดิมกลับได้รับเงื่อนไขว่า หนึ่ง ต้องให้บุคคลอื่นถือหุ้นแทนไม่สามารถออกหน้าได้ สอง หากจะบริหารจะได้หุ้นคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะสาขาเดิมแต่ไม่สามารถออกหน้าได้และจะไม่นับรวมสาขาใหม่ในอนาคต สาม หากไม่บริหารต่อสัดส่วนหุ้นจะเหลือเพียงแค่ สิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยทุกสาขาจะไม่สามารถออกหน้าได้ ซึ่งคุณเมย์มองว่ามันไม่ยุติธรรม มันทำให้สิทธิ์ในการถือหุ้นของเมย์เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้งเธอยังไม่สามารถตรวจสอบความโปร่งใสของบริษัทได้เหมือนเดิม ตั้งแต่วันที่ หก กันยาจนถึงปัจจุบัน บัญชีผู้ใช้งานของเธอไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มสื่อสารสำคัญได้อีกต่อไป ทั้งกลุ่มบริษัทกลุ่มบัญชีการเงินต่างๆ คุณเมย์พบว่า หนึ่ง เดือนก่อนบริษัทมีรายได้มากถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้าน ไม่รวมสาขาเพิ่มเติมอีกหลายสาขา ตอนนี้เมย์ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับบริษัทที่สร้างมา ความทรมานคืองานที่เราลงทุนไปทุกขั้นตอนกลับถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้มีตัวตน ด้วยความตั้งใจที่เริ่มกันมาตั้งแต่ศูนย์ก็ไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาในอนาคต ไม่มีส่วนร่วมเมย์ตอบตกลงโอนหุ้นให้ได้เลย ตอนนั้นเราร้องไห้ไปด้วยคุยกันด้วย เพราะมันคือธุรกิจที่เรารักจริงๆ แต่ด้วยวันนั้นความตั้งใจที่เริ่มมาด้วยกันตั้งแต่ศูนย์ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรในอนาคต และสิ่งที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆ จากเรื่องราวที่คุณเมย์โพสต์ค่ะทาง Dermatige คลินิกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการออกแถลงการโต้กลับมาเป็นครั้งแรกนะคะ บอกว่าตอนนี้มีอินฟูท่านหนึ่งโพสต์สร้างผลกระทบให้เกิดความเข้าใจผิดบิดเบือนความจริงทำให้คลินิกเสียหาย ตอนนี้ทางแบรนด์กำลังอยู่ในระหว่างดำเนินคดี ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลประทับรับฟ้องไปแล้วหนึ่งคดี จากการกระทำที่ทำให้เกิดความเสียหายก่อนหน้านี้ ชี้แจงว่าช่วงก่อน rebrand บุคคลดังกล่าวเกิดปัญหาส่วนตัวทำให้ยอดขายตกลูกค้าไม่มาใช้บริการทำให้ต้องปิดกิจการไปบางสาขา ต่อมาบุคคลดังกล่าวเสนอขายหุ้นทั้งหมดให้กับผู้ถือหุ้นที่เหลือ พร้อมลาออกจากการเป็นกรรมการ ผู้ถือหุ้นเลยซื้อหุ้นดังกล่าวไหมพร้อมกับ rebrand ใหม่ทั้งหมด กลายเป็น Dermatige Aesthetics จนถึงปัจจุบัน โดยไม่มีบุคคลดังกล่าวร่วมก่อตั้งและบริหารงานแต่อย่างใด นอกจากนี้บุคคลดังกล่าวยังได้พยายามทำให้แบรนด์และทีมบริหารเดือดร้อนแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวนหลายครั้งจนทางแบรนด์นิ่งนอนใจไม่ได้ต้องฟ้องศาลกลับตามที่แจ้งไปข้างต้นหลักฐานที่อ้างว่าเป็นเอกสารของคลินิกก็ไม่เป็นความจริงทางคลินิกยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลินิกแต่อย่างใดลงท้ายว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟค่ะโอ้โหโคตรเท่ด้านคุณหมอกลางก็มีการพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจให้กับคนไข้ เอฟ ซี และตัวหมอเองก็ตกใจที่ผ่านมาคุณหมอรวมถึงทีมงานสร้างแบรนด์ด้วยหัวใจถูกกระทำหลายครั้งท้อแท้ฝืนทำงานทั้งที่มีน้ำตามากมายจนต้องขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ต้องมาเจอวิธีการแบบนี้หวังว่าทุกคนจะรับฟังด้วยใจที่เป็นธรรมนะครับส่วนหมอต่อค่ะบอกว่าที่ผ่านมาเงียบมาตลอดจนต้องไปพึ่งกระบวนการยุติธรรมสร้างแบรนด์ใหม่จนมีชื่อเสียงเพราะมีพนักงานและครอบครัวอีกหลายชีวิตต้องดูแลไม่คิดว่าจะต้องเจอสิ่งที่ไม่ถูกต้องมุ่งหวังทำลายสิ่งที่สร้างด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาของทุกคนแบบนี้นะสรุปคือทั้งสามคนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนสร้างคลินิกมาด้วยกันค่ะจุดแตกต่างคือคุณเมย์บอกว่าตอนคุณเมย์มีปัญหาเรื่องคดีอ่ะผู้ถือหุ้นคนอื่นขอให้คุณเมย์ถอนตัวโดยการฝากหุ้นไว้กับคนอื่นก่อนแต่ฝั่งสองหมอเนี่ยบอกว่าคุณเมย์เป็นคนขายหุ้นเองเพราะว่ากิจการไม่ดีและพวกสองหมอก็ซื้อมา rebrand ใหม่จนตอนนี้กิจการมีกำไรแล้วนะหลังจากที่ทางคลินิกมีแถลงการออกมาค่ะคุณเมย์ก็มีการโพสต์ออกมาไล่ยาวชุดใหญ่ยาวแบบยาวมากขอสรุปเลยละกันสรุปคือคนที่ก่อตั้งบริษัทพรีมายาคลินิกมีสี่คนหมอกลาง สิบเปอร์เซ็นต์ หมอต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนผู้หญิงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และคุณเมย์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาหมอกลางได้เป็นกรรมการแล้วก็มีการแบ่งหุ้นใหม่ทำให้มีอัตราถือหุ้นสัดส่วนสี่คนคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดหลังจากนั้นคุณเมย์มีปัญหาเรื่องคดีค่ะหุ้นส่วนสามคนกลัวกระทบต่อบริษัทก็เลยขอให้คุณเมย์ออกจากการเป็นกรรมการบริหารและออกจากการเป็นผู้ถือหุ้นคุณเมย์ก็ไว้ใจก็เลยกระจายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นทั้งสามคนมีการออกหนังสือว่าคุณเมย์เนี่ยได้ขายหุ้นไปแล้วทั้งๆที่จริงๆเนี่ยตัวคุณเมย์ยังไม่เคยได้รับเงินจากตรงนี้เลยหลังจบคดีคุณเมย์ขอให้หุ้นส่วนโอนหุ้นคืนหุ้นส่วนบอกว่าจะโอนให้ก็ได้แต่ขอให้โอนให้ญาติคุณเมย์แทนนะเพราะไม่อยากให้คุณเมย์ออกหน้าคุณเมย์ก็โอเคตามนั้นก็ได้หุ้นกลับมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมค่ะแล้วก็มีการแบ่งผลประโยชน์มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนปีหกเจ็ดหลังจากนั้นเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนกันยาเนี่ยไม่ได้มีการแบ่งผลประโยชน์เหมือนเดิมก็เลยมีการเข้าไปพูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้นรวมถึงเรื่องการที่ลบคุณเมย์ออกจากไลน์กลุ่มบริษัทต่างๆทำให้คุณเมย์ไม่สามารถรับรู้รายได้ของบริษัทเลยทั้งสามคนบอกว่ามีการเอาเงินไปใช้ในกิจการของบริษัทใหม่ก็คือสามคนนี้ไปเปิดบริษัทใหม่ที่มีชื่อทางการค้าเหมือนเดิมกับบริษัทเก่าทุกประการแต่ว่าบริษัทใหม่อ่ะจะไม่ให้คุณเมย์ถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะให้ถือแค่ สิบสองจุดห้าสี่ ถ้าโอเคก็โอเคถ้าไม่โอเคก็ไม่โอเคซึ่งคุณเมย์ก็ไม่โอเคค่ะแล้วก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรแต่ขอให้นำเงินที่เอาไปลงให้บริษัทใหม่อ่ะมาแบ่งเป็นผลกำไรให้เท่ากันตามที่คุณเมย์ควรจะได้รับก่อนและจากนั้นเนี่ยคุณเมย์ยินดีจะขายหุ้นคืนให้กับทั้งสามคนแต่ขอให้เปิดเผยเอกสารกำไรขาดทุนใดๆก่อนเพราะคุณเมย์ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งราคาขายหุ้นเท่าไหร่ทั้งสามคนก็โอเคค่ะบอกว่าจะเอาเอกสารมาให้แต่สุดท้ายจนถึงทุกวันนี้คุณเมย์ก็ยังไม่ได้เอกสารนะคะแล้วพอแจ้งไปกับทั้งสามคนว่าเอ้ยเอกสารอยู่ไหนทั้งสามคนบอกว่าไม่เอาละไม่ซื้อหุ้นคุณเมย์ละจะทำอะไรก็ทำถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา คุณเมย์ก็เลยให้ทนายความทำหนังสือบอกไปยังบริษัทว่าคุณเมย์เนี่ยจะเข้าไปที่บริษัทเพื่อเอาเอกสารทางการเงิน เนื่องจากคุณเมย์เป็นผู้ถือหุ้นคุณเมย์มีสิทธิ์ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงบริษัทเนี่ยกลับมีตำรวจมาจับ แล้วก็บอกว่าบริษัทเนี่ยแจ้งความคุณเมย์ข้อหาบุกรุกค่ะ และทำลายทรัพย์สินของบริษัทด้วย คุณเมย์ก็เลยฟ้องกับ สาม คนนี้ข้อหาร่วมกันยักยอกผลประโยชน์หรือเงินส่วนแบ่งของคุณเมย์ และพอผู้ถือหุ้นทั้งสามคนทราบว่าคุณเมย์แจ้งความเนี่ยก็มีการแจ้งความกับข้อหาพรบคอม ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับพรบคอมยังไงนะ แต่ว่าศาลรับฟ้องด้วย จากนั้นหมอกลางและหมอต่อก็ได้ฟ้องหมิ่นประมาทคุณเมย์เรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านบาทค่ะ ตอนนี้ศาลยังไม่รับฟ้องนะคะ และตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากสองหมอเพิ่มเติม เอาสรุปสถานการณ์ง่ายๆก็คือ คุณเมย์เนี่ยฝากหุ้นไว้ช่วงมีคดี แต่ว่าเป็นการเซ็นว่าได้รับซื้อหุ้นเรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่จริงๆไม่เคยได้รับเงิน ต่อมาคุณเมย์ได้หุ้นคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องให้ญาติคุณเมย์เป็นคนถือ มีการแบ่งผลประโยชน์ตลอดมาจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนาปี หกเจ็ด จากนั้นก็ไม่มีเพราะหุ้นส่วนทั้งสามคนบอกว่าเอาเงินไปทำบริษัทใหม่ที่ใช้ชื่อการค้าเดิม และบอกกับคุณเมย์ว่าจะให้คุณเมย์ถือหุ้นในบริษัทใหม่แค่ สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณเมย์ไม่โอเคและจะขายหุ้น แต่ว่าขอเอกสารการเงิน เพื่อจะได้ตั้งราคาขายได้ถูก ผู้ถือหุ้นก็ตกลง แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่เอาเอกสารไปให้ คุณเมย์ก็เลยไปที่บริษัทเพื่อเอาเอกสารค่ะ แต่กลับโดนแจ้งข้อหาบุกรุก คุณเมย์ก็เลยฟ้องผู้ถือหุ้นว่ายักยอกผลประโยชน์ ก็คือเงินในส่วนแบ่งของคุณเมย์ที่เขาไม่จ่ายคุณเมย์มาสองเดือนอะแล้วก็เงินที่เอาไปลงกับบริษัทใหม่ ส่วนผู้ถือหุ้นก็แจ้งความกับพรบคอมกับหมิ่นประมาท อันนี้เป็นเรื่องราวในฝั่งของคุณเมย์นะคะ แต่ทางฝั่งสองหมอบอกว่าหลังจากมีคดีอะคุณเมย์ขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นทั้งสามคนทั้งหมด เนื่องจากบริษัทไม่มีกำไร และจากนั้นก็ไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารหรือใดๆอีกเลยอ้าวแต่ถ้าขายหุ้นไปแล้วทำไมตอนนี้ญาติของคุณเมย์ถึงยังถือหุ้นอยู่อะแล้วถ้าขายหุ้นออกไปจากบริษัทหมดแล้วไม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมใดๆแล้ว แล้วสองหมอจะออกไปตั้งบริษัทใหม่ทำไมอ่ะก็อยู่บริษัทเก่าก็ได้คุณเมย์ก็ไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมอะไรในทางกฎหมายได้แล้วไม่ใช่หรออันนี้เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงต้องออกมาตั้งบริษัทใหม่ถ้าคุณเมย์ออกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะนะเรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสรุปเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมได้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ตอนนี้ช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้ว ใครที่ชอบการทำคอนเทนต์ของเนมก็เข้ามา support กันได้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย